อันนี้ตัวไหนขายดีสุดครับ ในสวนขายดีสุด
ขายดีที่สุดก็ตัวนี้ล่ะจ้า ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ล่ะ
เกษตรแดงใหญ่เนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ข่ากันนะครับว่า เราปลูกอะไรบ้างนะครับแล้วข่าตัวไหนขายดีที่สุดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราจะไป ดูข่านะครับเรามาดูอุปกรณ์เราก่อนนะครับ นี่ก็คือจะเป็น เสียมที่เราใช้ขุดข่าที่เราออกแบบเองดีไซน์เองนะครับ เพราะว่าบางทีเราขุดค่อนข้างจะเยอะนะครับเราก็เลยต้องดีไซน์เสียมขึ้นมาเองนะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับใช้ท่อนเหล็กนะครับ กับแหนบรถยนต์นะครับเข้ามาแล้วก็เจียวหัวให้ตัวนี้นะครับ มันจะขุดได้เร็วมากนะครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูข่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการขุด ข่าหยวกนะครับขึ้นมาดูข่าโคมขึ้นมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายพันธุ์ ออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ข่าหยวกเนี่ยครับเป็นที่นิยมมากที่สุดในการปลูก ของเกษตรกรเนาะแล้วก็ปลูกกันเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นอันดับต้นๆนะครับในการปลูกนะครับ ก็เนื่องจากต้นเขาใหญ่เนาะก็ให้ผลผลิตดีเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาข่าไปเทียบกับข่าอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ข่า เกษตรแดงใหญ่ข่า แดงน้อยนะครับข่าน้ำข่าอะไรหลายๆข่านะครับเดี๋ยวเราจะเอาต้นของเขาไปเทียบกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ลำต้นของเขานะครับ ของข่า หยวกนะครับหรือข่าโคมนะครับก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับมันจะออก นี่ครับ สีแดงนิดนึงนะครับสีเหลือง เหลืองแดงๆนะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมครับแดงๆเนี่ยนะครับ ก็ เป็นข่า นะครับที่ พันธุ์พื้นบ้านที่นิยมอีกอันนึงนะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้าง ให้ผลผลิตดีนะครับเพราะว่าต้นเขาจะใหญ่นะครับหน่อเขาจะใหญ่ แล้วมีกลิ่น นะครับแล้วก็จะอร่อยนะครับตัวนี้ก็ขายดีมากครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าตัวต่อไปที่อยู่ในสวนนะครับก็จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นที่นิยมมากนะครับตอนนี้เพราะว่าปลูกโตเร็วมากนะครับ โตเร็วกว่า กว่าข่าหยวกอีกนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตดีมากนะครับอันนี้เราก็จะขุดให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ซึ่ง ราคานะครับก็จะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ตัวของ ผลผลิตนะครับ จะให้ราคา ห้าหมื่น ถึงแสนสองต่อไร่นะครับ ตัวนี้ก็โอ้ถือว่าเป็นพระเอกของเราเลยนะครับ นี่ลักษณะต้นนะครับ ก็จะมี สีแดงๆนะครับ เนี่ยจะออกเขาก็จะออกแดงเนาะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะออกแดงๆ ต้นก็จะใหญ่นะครับ แต่ต้นนี้ก็ยัง ยังยังยังใหญ่ไม่มากนะครับ ถ้าต้นใหญ่จริงๆจะสูงท่วมหัวเลยนะครับ สูงสูงกว่าตัวเราอีกนะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูข่าตัวต่อไปนะครับ
ขาแดงน้อย ขาตาแดง
เนี่ยนะครับ ต่อไปเราก็จะพามาดูข่าอีกตัวหนึ่งเนาะ ซึ่งอ่าเป็นข่าตาแดงนะครับ ข่าแดงน้อยนะครับ ตัวนี้ ก็จะแกงอร่อยนะครับ ตัวนี้เราเราจะใช้แกงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดนะครับ อ่าตัวนี้ส่วนมากถ้าเรา เราปลูกนะครับ เราต้องยกคูนะครับ ยกร่องขึ้น จะ ให้ผลผลิตที่ดีมากนะครับ นี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ก็คือเราต้องออกแบบเสียมออกมา เพราะว่าเราเราขุดกันค่อนข้างเยอะนะครับ เราต้องใช้เสียมเฉพาะเลยนะครับ ในการขุด นี่กำลังสวยนะครับ ตัวนี้ อ่าออกมาแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูลักษณะเขานะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับ สวยมากครับ ใช้แกงนะครับ ใช้ ต้มก็ได้ครับผมกินเป็นอาหารนะครับ แต่ถ้าเป็นใส่ต้มไก่หรือว่าใส่ต้มแซ่บอะไรพวกนี้ก็จะเป็นข่าหยวกหรือข่า เกษตรแดงใหญ่ก็ได้ครับ แต่ว่า ตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็จะออกแดงๆแต่แต่เขาจะเล็กกว่านะครับ ก็จะออกแดงๆแต่เขาจะเล็กกว่า นิดนึงนะครับ ก็จะมี ลักษณะต้น แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เวลา เวลากินนะครับ เราก็จะปอกออกแล้วก็เอาไปแกงนะครับ ก็จะอร่อยมากครับผม โอเคครับ ต่อไปครับ ครับเพื่อนๆต่อไปเรามาดูข่าตัว ข่าน้ำนะครับ ข่าตัวนี้นะครับ เราจะเอาไป เผาไฟนะครับ หรือว่า เอาไปใส่ในแจ่วบองนะครับ จะหอมมากจะอร่อยมาก แกงก็ได้นะครับ แกงก็อร่อยเหมือนกัน จะเป็นข่าเล็กๆนะครับ ก็ จะเล็กกว่า ข่าแดงน้อยอีกนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยครับใบก็จะเล็กๆใบเขาเล็กมากนะตัวนี้เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ เทียบให้ดูอีกทีหนึ่งว่า ลักษณะของแต่ละตัวเป็นยังไง นี่ครับ เนี่ยเล็กมากนะครับ เล็กกว่าเนี่ยหัวเขาก็จะจะเล็กๆแบบนี้นะครับนี่ ก็ออกสีแดงๆเหมือนๆกันนะครับแต่หัวเขาจะเล็กนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทียบกันให้ดูนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าแต่ละขาเนี่ย มีลักษณะยังไงบ้างนะครับอันนี้ขาน้ำขาน้ำจะมี จะเป็นใบเล็กๆนะครับเวลาปลูกเราก็ปลูกริมริมคูน้ำริมอะไรเงี้ยมันจะได้ผลผลิตดีนะครับหน่อเขาก็จะเป็นสีแดงนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับหน่อสีแดงแล้วก็ต้นจะเล็กมากนะครับเอาไว้แกงนะครับหรือว่าเอาไว้ใส่แจ่วบองใส่น้ำพริกจะหอมมากนะครับ ตัวนี้ก็ถัดขึ้นมาก็จะเป็นแดงน้อยนะครับขาแดงน้อยก็ หัวก็จะแดงๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ ในสวนของเรายังยังไม่มีขาเหลืองนะครับก็จะเป็นแดงน้อยเนาะนี่ครับ ก็ ต้นก็จะเอาไปแกงเหมือนกันนะครับก็จะใส่ ต้มไก่ใส่อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็น ขาหยวกนะครับนี่เห็นไหมครับเหมือนหยวกเลย ขาวๆนะครับขาโคมนะครับหรือที่เขาเรียกขาโคมขาหยวกนะครับก็จะใส่ต้มไก่นะครับเอาไปต้มกินกับอ่า ต้มกินกับแจ่วบอง ใส่ ต้มยำนะครับก็จะอร่อย อันนี้ใส่ต้มยำก็จะอร่อยนะครับผม ก็ ลักษณะต้นก็จะต้นใหญ่นะครับต้นของเขาจะสูงมากนะครับต้นใหญ่ ทีนี้ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น ข่า เกษตรแดงใหญ่นะครับตัวนี้ก็นี่ครับ ก็จะโอ้โหใหญ่มากเลยครับ เนี่ยใหญ่กว่าตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้หัวจะใหญ่แต่ตัวนี้ตัวตัวเขาอะ จะอวบกว่านะครับ นี่ครับดูหน่อเขาดูตัวเขาจะอวบกว่านะครับข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับอันนี้ก็จะ คล้ายๆกันกับข่าหยวกนะครับแต่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับทำให้ต้นใหญ่ขึ้น แล้วก็อร่อยขึ้นนะครับนิดนึง นะครับ อันนี้ตัวไหนขายดีสุดครับ ในสวนขายดีสุด
ขายดีที่สุดก็ตัวนี้ล่ะจ้า ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ล่ะ
เกษตรแดงใหญ่เนาะ แล้วก็ลองลงมา
รองลงมาก็เป็นข่าหยวก
ข่าหยวก
ข่าหรือว่าข่าโคม
อ่าข่าโคมแล้วก็ลองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ครับเพื่อนๆนะครับตัวที่ขายดีๆนะครับก็จะเป็นเกษตรแดงใหญ่เนาะช่วงนี้ก็จะจะมาแรงนะครับผม
ข่าตัวนี้ หน่อ หน่อก็ใหญ่เด้อหน่อ
หน่อหน่อใหญ่มากนะครับตัวนี้แล้วก็ถัดลงมาก็เป็นข่าหยวกนะครับแล้วก็พวกนี้ก็จะใช้พวกทำน้ำพริกพวกอะไรเนี่ยนะครับผมก็ จะขายได้เรื่อยๆนะครับ ลักษณะใบจะเป็นจะเป็นยังไงครับ
ไอ้ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่ใบเราจะออกใหญ่ๆกว้างๆนะจ๊ะ อยากออกเป็นค่อนข้างจะเป็นกลม แต่ว่าข่าโคมนี่ข่า ไอ้หยวกเฮานี่ นะจ๊ะน่ะ มันจะออกแหลมแม่จ้ะนี่ตัวนี้
ใบจะแหลมกว่ากัน
จ้า ตัวนี้จะใบใหญ่ใบกว้างกว่าเพราะว่าเกษตรแดงใหญ่ตัวนี้ข่าโคมข่าหยวกจ้า
อ๋อใบจะใบจะใหญ่กว่ากันนะครับ ตรงนี้
จ้า
โอเคครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูเนาะส่วนวิธีการปลูกการดูแลการอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อย ทำคลิปให้ดูในช่องอีกทีหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็คือมาแนะนำก่อนนะครับว่าเพื่อนๆควรจะปลูก ข่าชนิดไหนนะครับ จะทำรายได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ